สวัสดีครับผมวันนี้จารแหวงออนทัวร์ก็มาเยี่ยมบ้านน้องเพียงขวัญนะครับ อ่าตอนนี้น้องเพียงขวัญกับน้อง
ใบบัวน้องไอติม
ใบบัวนะครับ แล้วก็น้องอย่างอ่ะ
น้องไอติม
อ๋อนะครับนะแล้วก็คุณยายอ้วนนะครับนะวันนี้ก็จะขออนุญาตคุณยายอ้วนพาเด็กๆไป เลี้ยงขนมเนาะกินขนมเนาะนะวันนี้จะชวนเด็กๆบ้านเบรกเราเนี่ย
ไปไปเอิ้น
อ่า เด็กน้อย
เอื้อยมาก
น่ารักทั้งหญิงชายครับไปเลี้ยงขนมครับวันนี้
ไป ไปยังกอดกันไปดีไปนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดี
อ่าสวัสดีครับเออ อ่าคุณ ยายอ้วนสวัสดีครับคุณยาย
ค่ะ
วันนี้จะพาเด็กๆไปเลี้ยงขนม
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าขออนุญาตคุณยายพาเด็กไปเด้อ
ค่ะ
โอ้ได้สามหน่อเลยติ
ตามหมอ
<laughs> โอ้ได้สามหน่อแล้วเราผู้ชมเนี่ยจะไปเลี้ยงขนมเลย นำโดยน้องเพียงขวัญ
ไปน้องอะไรบอกบอกลุงบอก
อ่าปะ เราจะไปเลี้ยงขนมกัน
น้องใบบัว
อันนี้น้องใบบัวไอติมค่ะ
วัว น้องน้องอะไรนะ
น้องไอศครีม
น้องไอศครีมโอ้ก็ยังว่าอยู่แปลกๆ <laughs> โอ้นี่เราน้องไอศครีม สวัสดีจ้าน้องไอศครีม
หรือจะเรียกว่าน้องไอติมก็ได้
น้องไอติมอืมนะน้องติมน้องไอติมนะครับผมนะ ไปเราไปเลี้ยงหนมกันไป
พูดได้บางหลาย ได้บางหลาย
ครับ
ให้ลูกแหลงข้างโค้งไปหาออมแอมแต่ยังออกไปสิ นี่ละเก้ามาพาน้องออมไปนี่เอิญเอาเอา เด็กหน่อยที่ขับอุ้มเอาน้องเลยเด้อ
ครับไปพาเด็กไปกินขนมกันผมวันนี้
น้องไปก็ไป
มาทางพี่ ไออ้อนอ้อนแอบปอกเป่าก่อน ไปนู่น ยิ้มยิ้มให้น้อง บอกยิ้มผม บอกเป้าไปบ้า
ไม่เขียวทาเลย เดี๋ยว ขวัญก็ต้องไปลุงที่ไปรับให้ คุณอยู่
วันนี้ก็จะได้เลี้ยงขนมนะครับเด็กๆครับนะก็น้องเพียงกวางก็เดินไปเรียกเพื่อนไปครับตอนนี้ครับเต็มถนนแล้วครับท่านผู้ชม
ไปนี่
เย่ฟ้า
ทาง
เย่ฟ้า
ทางไปกินขนมแล้วนะลุงแหวงที่เลี้ยงเร็ว
เย่ฟ้า
ไปแจ้งอยู่ก่อน
เย่ฟ้า กินนมบ่ กินบ่
ไปไป
มาจ้ะ
มามาลุงแหวงที่เลี้ยงขนมผู้อยากกินขนมมามาแม่ ไป
มาเพียง
ไปนี่ไปนี่
เดี๋ยวผมก็ไปเอา
อ่าเราก็มาถึงร้านแล้วนะครับผม อ้าวน้องเพียงขวัญร้านใครเนาะร้านนี้ร้านของใคร
ร้านยายเขียวบอก
ของใครเขียว
อ๋อร้านยายเขียวนะครับท่านผู้ชมไหนยายเขียวอยู่ไหนอ่ะ
ดี
ยายเขียว
ใครพูด
ยายเขียวไหม
เออนั่นเนี่ยนั่นยายเขียวที่ขายให้แล้ว
ยายยายเขียวหายายเขียวด้วย
นั่นแหละ
โอ้ย
อ๋อนี่ครับสวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับยายเขียว
ไปทำไมลูกหลานเยอะอ้าวมาอีกแล้วสวัสดีค่ะมาอีกแล้วเหรอมา
สวัสดีครับ วันนี้มาเลี้ยงขนมเด็กน้อย
จ้าโอ้ยเด็กหน่อยก็มักแล้วเนาะยื่นเวลามามาจ้า
ครับ ไอ้ น้องบ้านแบกเรานี่แหละ
เด็กหน่อยก็มักแล้วเนาะมาเลี้ยงขนมเด็กหน่อยนะ
มา ก็ให้เขาเขาเรียกเอาเลยครับผม
ไอ้เขาเรียกเอาเลย
เรียกก็เอาน้ำเย็นหรือว่าไอ้ขนมครับเรียกเอาเลยครับ
โอ้ เหมาเลยเหมาเลย
โอ้ตอนนี้เด็กๆเต็มเลย <laughs>
ไปไป เอาไปเอาเรียกเอาเลยย่างเขาให้ เอา เอาละมายืนนี่เลย
เอา
มามาเอา
เอาแล้ว
ยืน เออเมา ลูกใครทำไมเยอะจังวะ เมาเรากินเยอะระบาดนึงเนาะเอานี่มายืนนี่ก่อน ยืนเรียงแถวให้ยายยาย
อ่ายายยายอ้วก็มาด้วยนะครับเพราะว่าห่วงเหล็กห่วงหลานๆครับ <laughs> ห่วงลูกหลานยายอ้วก็มาดูแลเรียบร้อยช่วยกัน
ขนมก็เอาอันบักอันนี้ เอาขนมยางเออเอาไปไปยื่น
เอาเอาเท่านั้นสิ
ไปยื่นเดี๋ยวลุงแหวงไรเอาแม่คนใหญ่กับซื้อ เอาไปยื่นนี่ก่อนเดี๋ยวยายเอารองเท้าให้
ว่ามันจะเอาเท่านั้น
ยายเขียวคิดเงินก่อนลูก ทีละคนลูกทีละคน
ไปจอดพูดกัน
ครับมาใหม่อีกสองคนครับผมนะตามเพื่อนมา
ไปเอาเขาไปเอาเอาแม่
แม่มาเอา
ไปเอาน้ำเข้าไป
ไปเขาไปเอา
น้ำขนมไปเรียกเอาเลย
เป็นสิบเจ็ด
เอาเลยนะก็ขนมลูกเออน้ำก็ขนมลูกเออ
เด็กๆกำลังเรียกขนมอยู่นะครับผมแล้วก็ ยายเขียวก็ป้าเขียวก็กำลังจะเช็คเงินนะครับผมเช็คบาทนะครับงานนี้เลี้ยงเด็กน้อยครับผม มันแบกครับอ่า เลี้ยงน้องเพียงขวัญนะครับกับเพื่อนๆ
ไปอุ้งยิงอีกเออ
พูดดังๆ
ขอบคุณค่ะใบล่ะ อันนั้นมดผ้าหนองว่าน้ำหอมหนูเว้าดังมาแม่ลูกขอบคุณค่ะแม่
น้ำหอมผ้านาวาขอบคุณค่ะพูดกับขอบคุณค่ะพูดได้
ตัว
ขอบคุณค่ะ
อาลุงแหวงเลย ลุงแหวงเอิ้นลุงแหวง
เฮ้ยบอกแห้งๆเนี่ยปัญญา
สามร้อยแปดบาทค่ะ
ลุงเละเละหัวเลยวันนี้ <laughs> อ่าลุงแหวงเลี้ยงนะวันนี้เนาะ
วันนี้ลุงแหวงเป็นคน
ครับ
ค่ะ
พอดีมาร้องร้องเพียงขวัญแหละก็เลยว่าเอาเลี้ยงมาทั้งบ้านเราลุงเป็นคนชอบเลี้ยงทั้งบ้านเลี้ยงคนเดียวไม่เอา
เลี้ยง
<laughs> รักเด็กน้อย <laughs> เลี้ยงมาเลย
มาด้วยกันในเลี้ยงหมดทุกคนเลยนั่นแหละ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
งานบ่
โอ้ใครได้อะไรมั่งน้อยนะ
คนหน่อย
เอาเจ้าได้นมอะไรมั่งนี่
ได้อะไร
โอ้
รายงาน
บอกแม่บอกแม่ตอบแม่
หลายอย่าง อายืนดู
ตอบ
จับยืนจับขึ้นจับโชว์เลยอ๋อครับผม
จับดูจับขวนน้ำไม่สิเออขวนจะวางหน้าไหม
อ๋อนะครับได้
เวลาได้หยังแหลหน่อย
เอาออกจากหน้าเอ
โอ้ได้ขนมครับคนน้ำคนละห่อ
อ ยิ้มด้วยได้ขนมค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
ได้ขนมครับ
ยางเมา
<laughs>
เหลือหน่อยผู้ใดอีกผู้หนึ่งเออมาแล้วหน่อยหน่อยมาเอาขนมแล้วนะ
มาบ่หอดดอกมันยังบ่หอย
เอาไปให้น้องเวลาหนังมุ่นเอาให้น้องไป เอาให้เอาขนมให้น้องทำเด้อ
ตอนนี้ก็อยู่ร้านยายเขียวนะครับเนี่ยพาเด็กๆมาซื้อขนมกันเนี่ยโอ้ได้คนละห่อสองห่อแล้วไปแล้วเนี่ย
ไปนี่ไป
น้ำขนม
อ๋อครับขนมนะ ครับ
ไป
ครับเด็กน้อยก็กลับแล้วครับเด็กน้อยครับได้ขนมคนละห่อไปแล้วป่ะเนี่ย
เอา
นู่นกลับไปแล้วมัน
ไอ้ลุงแหวงมาจ่ายเงินล้านบาทนี่
<laughs>
คนเยอะ
ครับป้าเขียวก็เมื่อกี้ก็เท่าไหร่ครับขนมค่าขนมเด็กน้อย
สามร้อยสามสิบสองบาทจ้า
สามร้อยสามสิบสองครับผู้ชมครับจ่ายจ่ายป้าเขียวครับนะ
จ่ายสดเลยค่ะ
น้องเพียงขวัญก็เอิ้นว่ายายเขียวครับร้านยายเขียว
จ้า ขอบคุณค่ะ
อ่าวันนี้เลี้ยงขนมเด็กน้อยบ้างแบกนะครับเนาะ อ่าเด็กน้อย
เลี้ยงหมดบ้านเลยลูกหลานมาได้
อ่าโรงเรียนบ้านแบกครับ ก็หลายคนเมื่อกี้ก็ลืมนับไปกี่คนเนี่ย
อ่า ประมาณสิบ
สิบ
ยี่สิบได้
เจ้าคุณอ่ะ
ฮะ
ยี่สิบได้ เป็นยี่สิบแล้วยี่สิบได้จ้าประมาณยี่สิบคนละสิบห้าบาทยี่สิบบาท
ก็ประมาณซาวเนาะก็คือประมาณยี่สิบคนนะครับเมื่อกี้ได้เลี้ยงเด็กๆนะครับ โอ้มีความสุขเลี้ยงเด็กๆ <laughs> ไม่ได้เลี้ยงแต่ผู้เฒ่าหรอกประเดี๋ยว
กูเท่าไม่เป็นไร ขอให้เด็กได้กินก็พอแล้ว
ครับผม
ขอบคุณมาก
ครับตอนนี้ก็หลังจากไปซื้อขนมนะครับบ้านยายเขียวแล้วก็เรากลับมา
เอาของเข้าผมหมด
บ้านยายอ้วนแล้วครับผมนะ ยายคอยายของ น้องเพียงขวัญกับใบบัว ใบบัวใบบก <laughs> ตอนนี้ก็
นี่กูได้
กินน้ำเย็นกันแล้วบัดนี้
แน่กูที่ไหนบอกมึง
อันนี้ไอ้สไปซ์อันนี้ไอ้โค้กอ๋อแล้วก็ขนมครับคนละห่ออันนี้อะไรเนี่ย
โคกไม่มีน้ำตาล
อันนี้อะไร โอ้อันนี้ไอ้อะไรเขาเรียกอะไรนะ
ที่คาดผม
คาดผมครับน่ารักนะครับเป็นรูปอะไรนะเนี่ย
เอฟซีฝากมาให้น้องเพียงขวัญ
เอฟ ซีเขาฝากมาให้ครับ เอฟ ซี น้องพี่ขวัญมาให้น่ารักมากครับ
เอฟ ซีกรุงเทพ
ลองใส่
ไว้
ใส่ยังไงฮะ
บอกลุง เอฟ ซี จากกรุงเทพ
ไม่ไหวไม่มีไม่ไหว
อ๋อ เอฟ ซี เขามาให้ เยอะผม
เอฟ ซีจากกรุงเทพบอก
จากกรุงเทพ
ยังบอกกรุงเทพอ่ะ
อ๋อเนี่ยครับเขามาให้น่ารักมากเลย
เออ
เนี่ย
อ้าวน้ำผู้ใดแล้วเนี่ย
แก้วแก้วจากยายเขียวน้ำให้ลุงแหวง
ยังให้ลุงแหวง
เต้ น้ำลูกแหวงอ๋อน้ำมันแก้ว
แก้วจากยายเขียว
แก้วงามจังเลยแก้วใครเนี่ย
แก้วยายเขียวแก้วใบบัว
แก้วยายเขียว
ยายเขียว
อืม
แก้วใบบัวยายเขียวซื้อนมแบบนี้มาแล้วยายเขียวเลยได้ยายเขียวซื้อบ่อย
โอ้ยายเขียวซื้อซื้อนมมาขายที่ร้านเขาก็เลยแถมมาแล้วก็เลยแถมให้เจ้าอีกทีหนึ่งบอก
จ้า
อ๋อครับครับนี่ครับแก้วยายเขียวมันมีสองแก้ว
มันมีสองแก้ว
แล้วแล้วอีก
แก้วนึงยังไม่ได้ล้าง
แก้วหนึ่งไม่ได้ล้างอ๋อเจ้าได้สองแก้วบอก
จ้า
อ๋อได้สองแก้วนะครับ
อ๋อ อยู่มันได้ย่าง
กินน้ำเย็นครับวันนี้กินน้ำเย็นบ้านน้องเพียงขวัญเมื่อกี้เดินตากแดดไปซื้อขนม <laughs> ร้อนกันเลยตอนนี้ก็เด็กน้อยก็กระจายครับแต่กระจายไปคนละบ้านเลยครับตอนนี้
ขอบคุณลุงแหวงยัง
<laughs> ตอนแรกก็ไปเต็มหน้าร้านเลยตอนนี้กระจายไปแล้ว
บอกดีๆขอบคุณลุงแหวงก่อน
ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณอีกแล้ว
อ๋อ
อ่า
อ้วน หนังแล้ว
อ่าสลับกันนั่งสลับกันนั่งนะเพราะว่าเก้าอี้นี้ตัวใหญ่เพียงก่อนนั่งตัวนี้ตัวใหญ่ตัวสูงเล็กให้น้องนั่งตรงนั้น อ่านั่งขัดสมาธิไปด้วยน่ารักดี
ทำดูอาถามลุงแหวงดูอันที่เขียนหนังสือวันนี้ให้ลุงแหวง หมอมาขอ
มีอะไรจะถามไหมเนี่ย
ไม่มี
ไม่มี <laughs> ทำไมอยู่โรงเรียนไม่ถามเก่งจังเลยอ่ะ
เออ
<laughs> อยู่โรงเรียนเว่าเก่งอยู่บ้านไม่ค่อยเว่าไออายยายยายอ้วว่ะ
ลึงคู่ ลึง ลึงคู่
เออมันเรื่องคุณครูเนาะเขาเห็นกันเด้
แม่ เขาเห็นกันทุกวัน
อ่าสนิทกันลุงมันก็เพิ่งมาครั้งที่สองนึงเนาะ
แม่
ยังไม่คุ้นเลย
ขอกินอะไร
ยังจำได้อยู่ว่าลุงแหวงที่ซื้อขนมยังไม่เลี้ยงมันยังไปบวกลางก้าว
เออบอกร้านค้าไว้แล้วบอก เจ้าไปโฆษณาไว้แล้วบอกเนี่ย
บอกยังเกี่ยว
บอกยายเขียวไว้แล้วว่าจะมาเลี้ยงใช่ไหม
ไอ้ค่ะ
อ่า ว่าลุงจะมาเลี้ยงเนาะครั้งก่อนมาแบบ แบบผ่านมาแล้วเข้ามาเลยไงอ่า มันเหมือนงบประมาณแล้วตอนเข้ามา <laughs> ประมาณมันหมด
ดูทำไง
พอได้ค่าน้ำมันรถกลับ
เราดูตามไปแน่
บอกว่าลุงแหวง
เรากะผี
เนี่ย
เรื่องผี
นี่อย่าง
มีของผีด้วย แย่บอกว่าเป็นดอกเรื่องเรื่องไม่ขี้
จับไปได้
บอก เรื่องไม่ขี้ย่าเรื่องไม่ขี้
อืม หก
เราไปหากระเจ็ดแปดเก้า
น้องเพียงขวัญกี่กี่ขวบแล้วนะ
หกขวบ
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 เจ็ด
เจ็ดแล้ว
บอกจะไม่ถึงเจ็ด
ยังไม่เจ็ด
อ๋อ
พฤษภา
หกหกเกียบจะเจ็ดแล้วเนาะอืมครับผม
จ้ะพฤษภาพฤษภา
น้องเพียงขวัญก็เกียบ
เกิดทีหลัง
วันเกิดวันที่
เจ็ดขวบ
เพื่อน
เจ็ดพฤษภา
แล้วนะครับ ฮะ
เกิดทีหลังเกิดทีหลังเพื่อน
เกิดหลังเพื่อนอ่าทำไม
แม่ในห้องเขาจะเกิดที่หลังเขา
ในห้องนั้นเป็นเป็นน้อยกว่าเพื่อนอายุน้อยกว่า
แมนเป็นน้องเขา
อ๋อ
น้องเขาเพราะว่าคนละคนละพศ
หลังเพื่อน คนละพศ
แต่ว่าเพิ่นเกิดช่วงช่วงรอยต่อที่ว่าจะต้องไปถึงไอ้ไข่ต่อ
อืม
เขาจะเริ่มจะเจ็ด ไปถึงสิบเจ็ดเจ็ด
อืม
พฤษภาน่ะเขาจะให้มาอยู่
ก็เลยว่าเป็นเป็นน้องครับอายุน้อยกว่าเพื่อนนะในห้องครับน้องเพียงขวัญ
แขนนี่เป็นแต่เกิดแขนเพิ่น
งานได้เดินไปกับเพื่อนด้วยน้องน้องไอติมน้องไอศครีม
นี่แขนมัน
อ่า
อย่าอย่าไปเห็นน้อง
ตอนแรกก็แปลกใจไงเอ๊ะ อะไรไอครีมอะไรครีมก็อะไรทำไมชื่อยาวจังนะตอนแรกก็เอ๊ะเอ๊ะอยู่ออนแท้ๆกันน้องไอศครีมอ่ะเนี่ย <laughs> ใครตั้งชื่อให้เพียงขวัญทำไมตั้งชื่อให้น้องยาวแท้
อยากตั้งชื่อให้น้องว่า
เออ
ไอติม
ไอติมบ่ไอติมมันสั้นเนาะ
ไอครีมแต่พอ แต่พอไม่อยากเรียกไอติมแล้วก็อยากเปลี่ยนชื่อให้น้องแต่มันเปลี่ยนไม่ได้
เออ อืมไอติม
ไอติมไอติมตาข้าง
ไอติมตาข้าง <laughs> มันเป็นยังไงไอติมตาข้าง
ของอย่างเดียว
<laughs>
อย่าไป
<laughs> ท่าอะไรเพียงขวัญเจ้า
เนี่ย
เราทำท่าอะไร <laughs> ท่าหลอก
เต้นในโรงแรม
เอฟ ซี บอกทำท่าหลอก เอฟ ซี ให้ตกใจเล่นๆอ๋อตอนนี้อยากนอนแล้วครับน้องเพียงขวัญอยากนอนเวรแล้วตอน <laughs> นอนต่อหน้าต่อตาอะไรเลยไม่เกรงใจกล้องเลย <laughs> เออนอนต่อหน้าต่อตาเลย
เฮ็ดจังไดคู่ว่าให้
ร้องเพลงไหมครูสอนร้องเพลงไหมที่โรงเรียนน่ะครูเตอร์
คือค่ะ
เอาคือข้างจังได
ได้ตัว
กินกินอะไรถึงจะขยันน่ะ อ่ะกินอะไรมันถึงจะขยันร้องเพลง
ลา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 
<laughs> ต้องกินอะไรถึงจะขยัน มันกี่ขั้น
ไม่กินอะไรเลยแหละ
เออ
กินอะไรก็ไม่ขยัน
อ๋อ
เว้ามันบ่ได้หูเรื่อง
<laughs> เอากัน
ตอนลุงแหวงจะมาถึง
เออ
เขาไปแล
ก็ไปแล้วบอกไม่ได้ไปแล้วเนาะ
้ว เดี๋ยวเขาก็จับกลับมา
เอาแล้วแล้วไม่บอกเจ้าบอกไม่คุยกันบอกว่าไปไหน
เขาไม่บอก
ไม่บอกกันนั่น
ไม่ได้ไปหาเขา
เออเลยไม่บอกกันนะว่าไปไหน
ไม่เคยไปบ้านเขาเลย
อืม
เคยไปบ้านเขาอยู่หลายหลายรอบอยู่ ตอนอยู่เป็นเพื่อนกันอยู่ตอนอนุบาลสาม
อนุบาลสาม
อนุบาลสาม
มันบ่มีเน็ต
ชอบไปเล่นด้วยกัน
อืม
แต่ตอนนี้ไม่ไม่ค่อยได้ไปเล่นด้วยกัน
เหรอ
ยายดุ
ยายดุ ไม่ดุมั้งไปผิดเวลาหรือเปล่า
ยายดุยายดุ พยายามกลางคืนจะมาเล่นบ้านพี่เจมพี่เกาก็ไม่ให้ไปอยู่ใกล้บ้านนิดเดียว
เหรอ มันไปบ้านนิดเดียวอืมแล้วยายก็เป็นห่วงเนาะ
ไปจังได ไปเขาก็รำคาญ
เขาไม่รำคาญ
ไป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 ช่วงที่พอไปได้เลยอะ
พยายามกลางคืนพอพอ พอหกโมงแล้วก็ชอบไปเล่น
อืม
พอช่วงนี้ไม่ชอบไปเล่นไหนชอบมาชอบไปแต่หกโมงเย็น
อ๋อจะไปตอนเย็นๆตอนเย็นเขากินข้าวกินข้าวยังไงไปเนี่ยไปตอนเย็นน่ะกินข้าวยังไป
กับห้าโมงเย็น
อืมยังไม่กินกลับมากินเอาบอก
ไม่กินกลับมากินเอาแต่ว่า
อืม
ตอนกลางคืนไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
งั้น เริ่มคืนมาค่อยหิวเนาะ มันหิวตอนไหนอ่ะ
มันหิวตอนมันไม่หิวเลย
ไม่หิวเลยเอ้าคนก็ต้องมีช่วงหิวช่วงไม่หิวแล้วกันนะ กางเกงใครซื้อให้อ่ะ
ตีหนึ่งก็ไม่หิว
กางเกงใครซื้อให้ทำไมมันเท่จังเลยทำไมหลายบาทแท้
เอายื่นให้หมูยื่นให้โรงแรมหมู
ใครใครซื้อให้อ่ะ ซื้อเองบอก
ยื่นแค่ดีๆ
กางเกง
ยายอ้วนซื้อให้
ยายอ้วนซื้อ <laughs> ทำไมรู้จักซื้อทำไมมันจะ <laughs> อ๋อ
ชุดนี้มันคู่กับกางเกงอันนึง
กางเกง เจ้า
แล้วชุดอีกชุดหนึ่งมันคู่กับกางเกงนี้
อ๋อคู่กันเนาะ
แต่ที่ว่าเป็นชุดเป็นชุด
เออเป็นชุดนะเข้ากันดีเนาะ
อันชุดนี้แม่ซื้อให้
อ่าตัวนี้แม่ซื้อให้อันนั้นยายซื้อให้กางเกงเลยเข้ากันดีเนาะ
กางเกงขาใหญ่ไม่ชอบใส่ มันโป๊เกิน อยากไปเล่นกับมู
ตกลงไอ้ครูเตอร์เจ้าอยู่โรงเรียนไหมวันเนี้ย
ไม่อยู่กลับบ้าน
ไม่อยู่กลับบ้าน
กลับบ้านบอกอ๋อ
ไปยุดมาเสาร์อาทิตย์กลับ
เสาร์อาทิตย์เนาะกลับบ้านเนาะบ้านครูเตอร์เจ้าอยู่ไหนล่ะลองคิดก่อน
โคราช
อยู่โคราชแต่ว่าอยู่อำเภอหยังเหรอ
โคราช อำเภออะไร
อำเภออีหยังเนาะทางที่ติดชัยภูมิ
ทางติดชัยภูมิแก่งสนามนาง
เออไปยังสี่
แถวๆเนาะ
แม่นแถวนั้น
อืม
อยากอยู่โคราช มันก็ใหญ่
ฮัลโหล
อ้าวน้องเพียงขวัญมันจะตำกล้องกันนั่นน่ะ
ลงแล้วลงแล้วแล้ว
เดี๋ยวเอฟซีตกใจเนี่ยมาใกล้กล้องเกิน <laughs> เอา
บ่ได้ล่ะ
เอาแล้วเอาแล้วนี่มองหาใครแล้วนี่มองหาใครแล้วอ่ากำลังจ้องกล้องแล้วจ้องกล้องแล้วเนี่ย
บ่ได้ จ้ะ
อ่าตอนนี้ดูน้องเพียงขวัญกำลังโชว์ครับอ่าโชว์ความน่ารักความตลกความทะเล้นมันอยู่เลยดูทำปากครับเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ค่ะ อยู่ไสอ่ะ อืม แม่นตัว เข้าไปลุงแหวงดูลูก
อืม หมอ หมอหมอแพง แพงแพงแพง
เห็นไหม
ยายบอกยิ่งขวัญมันถ่าย
ลาลาไปถ่ายไกลๆลุงแหวงลุงแหวงจะเปิดกล้องเบิ้งว่าเพียงขวัญเห็ดหยัง
เอามาให้ดูด้วยเด้นะมาโชว์กล้องไงมาให้ดูด้วย
เอาไปให้ เอาไปให้ลุงเบิ้งนำ
ภาพอะไรภาพอะไรแปลกๆตลกดี
อืม
เอาละไปแล้วคือละ <laughs> ออกอาการแล้วน้องเพียงก่อน
ใส่ นี่นะเอาไปให้ลุงแหวงเบิ้งไปยื่นให้ลุงแหวงเบิ้งนี่นี่
<laughs> ดาวดัง TikTok ออกอาการแล้ว
เอาน่ะ
โอ้ ใครใครทำหน้าปกให้นี่
มันทำเอง
เต้
อืม
อันนี้ถ่ายเองทำเองบ่
ทำเองมันจะทำอยู่นี่แหละเมื่อวาน
อ๋ออันนี้ดาวดัง TikTok กันผู้ชม <laughs> เอาละโชว์ละโชว์ละ จบพอดี
เอาแก้วเดียวก่อน
อ๋อเอาดูนิดหน่อยอ่าดูใหม่ดูใหม่
บาทเดียวนะฮะทองบาทเดียวนะ ยายมาจะไปงานถอดไว้ตั้งไปเอามาแตะมือมาถ่ายเจ้าของอยู่
โอ้โหไปเลย
คณะก็ไปหาอัน คันไปหาลุงนั่นลุงนั่นรักหนี
นั่นก็อยู่นั่นล่ะน้องเขาตึงแหอยู่หัน น้องคู่
ลุงนั่นบ่ได้ไปยายบอกว่า
ไปใส่ โอ้นั่นไม่ได้ไปตึงแหสิ มันมันไปธุระบางทีหัน
บัวใส่สุดหน้าไปที่รถไปเด็ก
ไปนั่น มึงจะออกไปหาพ่ออีกสิเอาเขาไปให้พ่อ
กลับบ้านยังไงอ่ะ
เอาก็ลุยฝนไปแล้วแล้วกลับบ้านลุยฝนไปเลย
ไม่เปียกเหรอ
ไม่เปียกแล้วก็ไปจอดไอ้เขาล่มตรงนั้นตรงนี้บ้านคนใดก็ขอเขาล่มเขาล่มไปศาลาข้างทางนี้แหละปั๊มน้ำมันนี้แหละ แล้วก็ไปต่อจ้ะ ไม่เปียกหรอก
แล้วมันจะไปต่อได้ไหมเนี่ย
<laughs> ไปได้ไปได้
ถ้าฝนหยุดรีถ้าฝนถ้าฝนหยุดรีบไปเลย รีบไปเลยเดี๋ยวจะไปไม่ได้
<laughs> เออเนาะต้องรีบกลับเนาะไปไม่ได้เนาะ นี่รถไอ้จักรยานน้อยครับจักรยานสีแดงครับอ่าจักรยานสีแดงของน้องขวัญ
ของน้อง
อ่าน้องเพียงขวัญเนาะ
สองตัวนี่ไง เอามาขี่เล่น
น้องไอติมบ่
ของน้องไอติม
น้องไอติมเนาะ น้องน้องมาขี่นะ
ดูมันลงโนนได้ด้วยนะ
มาลงไงลงนวล
เออ มัน
อันอันอันเรื่องพ่อบอก ยายยังจ่าย
ไปแล้วครับน้องเพียงขวัญไปแล้ว
ฝากช่องลุงแหวงด้วยค่ะลุงแหวงบอกมันบอกลูก ลุงแหวงด้วยค่ะ
น้องเพียงขวัญลุงแหวงจะกลับแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ
อ่า
ฝากช่องลุงแหวงหน่อยนะคะ
ฝากช่องไหม ไม่ไม่ฝากบอกจะมีช่องไหม
มานี่
ไม่มี
ฝากช่องคุณตึง คุณหนวดอ่ะ
ฝากช่องครูหนวดด้วยนะคะ
อ่าครับคุณโดดด้วยแล้วจะไอช่องลุงแหวงไม่ฝากบอก
ฝากช่องลุงแหวงด้วย
ไอ้ เขารู้จักหมดแล้ว
เรารู้จักหมดแล้วเลยไม่ต้องฝากใช่ไหมอ๋อครับท่านผู้ชมน้องเพียงขวัญว่าอย่างนั้นเนาะ
เพื่อนหนูยังเพื่อนหนูเลยหาหาแล้วเพื่อนหนูเลยสงสัย
อ่ะ
ใครพิมพ์อะไรไว้แล้วเพื่อนหนูเลยกดเข้าไป
เออเป็นไงเห็นไหม
เลย เลยเจอลุงแหวง
เจอลุงแหวงช่องลุงแหวงอยู่บ่อ๋อเจ้าอยู่หน้าปกแล้ววันนี้ก็อยู่หน้าปกเหมือนกันนี่เอาเนี่ยเจ้าอยู่หน้าปกแล้ววันนี้ <laughs> อ่ะลานะวันนี้เนาะเดี๋ยวก็เจอกันเสาร์อาทิตย์หน้าต่อไปเนาะ
ค่ะ
จ้าก็เจอกันใหม่จ้า
สวัสดีค่ะยัง
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับไอ้ซื้อขนมเลี้ยงเด็กนะครับนะน้องเพียงกรกับ ลูกหลานของชาวบ้านเรานะครับโรงเรียนบ้านแบกนะครับนะอ๋อเป็นที่เรียบร้อยก็จะได้ลากลับแล้วครับวันนี้เนาะ ขอบคุณนะครับผมนะที่รับชมติดตามนะครับ
ที่เราเรียกมาหมดที่เราเลือกมาหมด
ยังไงจ๊ะ
โรงเรียนบ้านหนูหมดเลย
เหรอ
ค่ะ
มาหมดแล้วยังนี่
หมดแล้ว
หมดแล้วแค่นั้นเนาะ <laughs> อันนี้เลี้ยงหมดโรงเรียนครับผม
เลี้ยง
งบไม่เกินสี่ร้อยบาทครับหมดโรงเรียนก็ถือว่าคุ้มค่ากับวันนี้เนาะมีเด็กๆมา รับแจกทานขนมเราครับเยอะแยะมากมายครับเต็มถนนเลย
ยังไม่ได้
ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบแค่นี้ครับผมนะก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย